สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3M Movie การเป็นนักชกหรือนักสู้ตัวจริงไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีปัญหาแต่ต้องกล้าเผชิญและก็เรียนรู้ความเป็นจริงทุกความสำเร็จมันมีราคาที่ต้องจ่ายถ้าคุณอยากได้ต้องกล้าแลกแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า The Philly Kid เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับเขาถูกใส่ร้ายจนตัวเขาเนี่ยต้องไปติดอยู่ในคุกครับไต่เต้าตัวเองเอาชีวิตรอดเพื่อให้ก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าและเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรถ้าคุณผู้ชมอยากรู้สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยครับและผู้ชาย3คนนี้เขาคือเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนที่เรียนกันอยู่ในมัธยมพระเอกมีชื่อว่าดิลลอนนะครับส่วนเพื่อนของเขามีชื่อว่าเชสกับเจคนะครับเจคได้ยื่นบัตรประชาชนใบหนึ่งให้กับพระเอกครับแล้วหน้าของคนในบัตรเนี่ยมันดันเหมือนพระเอกครับเขาทั้งคู่ก็เลยเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อทำการซื้อแอลกอฮอล์ครับส่วนเพื่อนของเขาที่รออยู่ข้างนอกครับไอ้พวกชายฉกรรจ์เนี่ยมันก็มาขอไฟแช็กแหละครับแต่ที่ไหนได้ครับทำไปทำมาเนี่ยมันดันมาล้วงกระเป๋าครับและพอพวกมันชักปืนออกมาขู่นะครับพระเอกเนี่ยก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันพระเอกจับไอ้เสื้อลายทุ่มจนหัวของมันฟาดไปกับพื้นครับแล้วก็สลบไปเลยเพื่อนของพระเอกที่เก็บปืนได้เขาก็ยิงขู่ขึ้นฟ้าครับและพวกมันเนี่ยก็รีบหนีออกไปเลยหลังจากนั้นไม่นานครับตำรวจก็มาตำรวจเนี่ยก็เข้าใจผิดครับคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายปล้นแล้วพอตำรวจเห็นว่าเพื่อนพระเอกมีปืนอยู่ในมือเขาก็ยิงวิสามัญเลยครับพวกเขาเนี่ยก็ยิงสวนครับจนปืนไปโดนตำรวจตายคนหนึ่งและหลังจากนั้นพระเอกก็ถูกจับให้ไปอยู่ในสถานดัดสันดานครับเพราะว่าพวกเขานั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะนั่นเองครับและพอเขาเข้าไปอยู่ที่นั่นครับเขาก็ถูกลอบทำร้ายโดยการใช้มีดแทงไปที่ซี่โครงด้านขวาครับหลังจากนั้นวันเวลามันก็ผ่านไปถึง10 ปีเต็มๆพระเอกในตอนนี้นะครับเขาถูกปล่อยตัวออกมาข้างนอกแต่ว่าก็ยังคงถูกคุมประพฤติอยู่ดีครับคุมทันบนไม่น้อยกว่า1ปีแต่ไม่เกิน3ปีห้ามก่อเหตุจนเป็นคดีไม่อย่างนั้นก็ต้องกลับเข้าคุกครับและหลังจากนั้นนะครับเจคที่เป็นเพื่อนพระเอกเขาก็ได้มาหาครับเจคบอกว่าให้พระเอกเนี่ยไปทำงานกับลุงเขาครับเพราะว่าลุงเขาเนี่ยขาดคนงานอยู่พอดีแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินทางไปครับไอ้เจคเนี่ยมันพาพระเอกไปแวะดูมวยกรง MMA ครับซึ่งการชกที่นี่นะครับมันเป็นการชกที่ถูกกฎหมายนะครับแต่ว่ามันก็เปิดรับให้คนเนี่ยเดิมพันกันนั่นเองและพอคู่ชกบนเวทีชกเสร็จนะครับพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เดินไปที่หลังเวทีเพื่อพบกับนักมวยกางเกงสีดำคนหนึ่งครับพวกเขารู้จักนักชกคนนี้นะครับเพราะว่าเคยเรียนอยู่ที่เดียวกันมาก่อนในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยทักทายกันอยู่นะครับก็มีชายคนหนึ่งครับพี่เคราคนนี้นี่แหละมันชื่อว่าอาร์เธอร์เลตนะครับซึ่งพี่เคราคนนี้ครับเขาเป็นเหมือนโปรโมเตอร์ที่คอยดูแลนักมวยนั่นเองเขาเนี่ยเห็นนักมวยที่ชกแพ้ครับแล้วก็ไม่ยอมชกตามคำสั่งของเขาเขาก็เลยมาจัดการอัดสั่งสอนครับและมันก็ไม่ยอมจ่ายค่าตัวอีกด้วยพอพวกเขาเดินออกมาข้างนอกนะครับเจคที่เป็นเพื่อนพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าเฮ้ยแกไม่อยากจะขึ้นชกมั้งเหรอแกเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดนะแกยังไม่เคยแพ้ใครเลยและมวย MMA เนี่ยมันก็หาเงินได้นะแต่ว่าพระเอกในตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะชกมวย MMA ครับเขาก็เลยปฏิเสธไป ในระหว่างที่พระเอกกำลังจะเดินกลับห้องนะครับจู่ๆไอ้ตำรวจที่เคยจับพระเอกไปเมื่อตอน 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็แวะเข้ามาทักทายเลยครับแต่แทนที่มันจะทักทายดีๆครับมันจับพระเอกล็อกแล้วก็กระทืบครับมันเนี่ยก็แค้นพวกพระเอกอยู่นั่นแหละครับเพราะว่าไปฆ่าคู่หูมันตายและตอนนี้มันก็ได้คู่หูคนใหม่แล้วแต่มันก็ยังตามจองล้างจองผลาญพระเอกไม่เลิกครับพอวันรุ่งขึ้นนะครับพระเอกเขาก็ได้ไปทำงานที่ร้านขายไวน์ของลุงของเพื่อนเขาเลยครับและเขาก็ได้พบกับเอมมี่ที่เป็นน้องสาวของเพื่อนเขาและก็เป็นหลานของลุงด้วยนะครับซึ่งเอมมี่เนี่ยก็คือนางเอกนั่นเองต่อมานะครับในขณะที่เพื่อนพระเอกเนี่ยมันมายืมเงินน้องสาวตัวเองเพื่อที่จะไปแทงมวยครับจู่ๆก็มีคนมาอุ้มมันขึ้นรถไปเลย ซึ่งคนพวกนั้นก็คือเจ้าหนี้ที่เพื่อนพระเอกไปแทงมวยเอาไว้ครับแต่ไม่ยอมจ่ายนั่นเองนางเอกจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับลุงครับแต่ว่าลุงเนี่ยไม่อยู่อยู่แต่พระเอกคนเดียวพระเอกก็เลยอาสาไปตามให้ครับพอไปถึงนะครับพระเอกก็ได้พบกับเอชที่เป็นเจ้าหนี้ครับและยอดหนี้ที่เพื่อนพระเอกติดค้างอยู่ก็คือ 20,000 ครับรวมดอกเบี้ยด้วยต่างหากอีก10,000 เหรียญก็เป็น 30,000 เหรียญพอดีแต่ว่าในตอนนี้พระเอกเขาไม่มีเงินเลยสักบาทครับเขาเลยจะยื่นข้อเสนอให้กับเจ้าหนี้ไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะขึ้นชกมวย MMA เพื่อชิงเงินรางวัลถ้าเกิดแกฆ่าเขาอ่ะแกไม่ได้เงินเลยสักบาทแต่ถ้าเกิดว่าแกปล่อยเขาไปแล้วมาเดิมพันฝั่งฉันน่ะแกจะได้มากกว่า 30,000 อีกและเจ้าหนี้เนี่ยมันก็ตอบตกลงครับพระเอกจะต้องขึ้นชกให้ชนะ3ไฟเพื่อใช้หนี้แทนเพื่อนของเขานั่นเองครับพอวันขึ้นชกมาถึงนะครับพระเอกเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่เคยชกมวย MMA มาก่อนเลยซึ่งปกติเนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำนะครับก่อนขึ้นเวทีครับก็มีคนอธิบายกติกาให้ฟังครับที่เนี่ยมีกฎอยู่2ข้อหากมีคนแท็บนายจะต้องหยุดแล้วก็เดินเข้ามุมนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2คือห้ามตายที่นี่เพราะว่ามันมีคนอีกเยอะที่รอขึ้นชกอยู่ถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นไปเลยพอระฆังดังขึ้นในยกที่1เท่านั้นแหละครับพระเอกด้วยความที่เขาไม่เคยชกมวยแบบนี้ครับเขาชกแต่มวยปล้ำเขาก็โดนรวบก่อนเลยครับแล้วก็โดนคู่ต่อสู้เนี่ยซัดไปแบบรัวๆเลยพอพระเอกพลิกตัวตั้งตัวขึ้นมาได้นะครับเขาโดนคู่ชกเนี่ยรวบไปอีกรอบนึงเลยครับแล้วก็โดนซัดไปอีกพระเอกทำอะไรไม่ได้ครับแต่โชคดีที่ระฆังเนี่ยก็ดังหมดยกซะก่อนครับพระเอกเนี่ยยังไม่ได้ต่อยสักหมัดเลยนะครับและพอระฆังดังขึ้นยกที่2ครับพระเอกเนี่ยซัดคู่ต่อสู้ได้แค่หมัดเดียวครับและคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็รวบพระเอกไปติดกับลูกกรงเลยครับหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็โดนคู่ต่อสู้ชกไปที่ซี่โครงด้านขวาครับแผลเก่าที่เขาเคยถูกแทงเมื่อตอนอยู่ในคุกนั่นแหละครับมันทำให้เขาเนี่ยเจ็บมากๆครับจนคายฟันยางทิ้งออกมาครับแล้วก็กัดลิ้นตัวเองให้เลือดออกหลังจากนั้นพระเอกเขาก็บ้าเลือดแล้วนะครับจับคู่ต่อสู้ยกแล้วก็ทุ่มแล้วก็ซัดไปแบบตามน้ำรัวๆเลยจนคู่ต่อสู้เนี่ยน็อกไปเลยครับและนี่ก็คือชัยชนะครั้งแรกของพระเอกครับขนาดเจ้าหนี้เนี่ยมันยังยืนขึ้นและปรบมือให้เลยนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆพอมาที่หลังเวทีครับก็มีชายชุดดำเดินเข้ามาหาพระเอกครับบอกว่าเขาเนี่ยชอบการชกของพระเอกมากซึ่งชายเสื้อดำคนนี้เขามีชื่อว่า LA Jim นะครับ LA Jim เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนโปรโมเตอร์มวยนะครับคอยหานักมวยมาอยู่ในค่ายแล้วก็จับเซ็นสัญญาครับแล้วก็แบ่งรับเงินกันทางด้านของเจ้าหนี้ที่เดินมาทีหลังตอนนี้เขาก็ชอบพระเอกขึ้นมาเยอะเลยแหละครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับพระเอกเขาก็ได้ไปหา LA Jim ที่ค่ายมวยแล้วครับจิมเนี่ยเขาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่านายรู้ไหมว่าฉันเนี่ยทำหน้าที่อะไร ฉันเนี่ยคอยเฟ้นหานักมวยที่เก่งที่สุด เพื่อฝึกให้เป็นนักมวยที่เก่งที่สุด และความแตกต่างของคนที่จะเป็นนักมวยที่เก่งเนี่ยมันจะต้องมีปีศาจอยู่ในตัว มันจะต้องมีความกระหาย เหมือนกับที่ฉันเห็นนายเมื่อคืนนั่นไง ซึ่ง LA Gym เนี่ยเขารู้ด้วยนะครับว่าสาเหตุที่พระเอกต้องกัดลิ้นตัวเองเนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งของโค้ชฟุตบอลทางใต้ และการทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้นักชกเนี่ยอยู่ในสถานะบ้าเลือด และมันก็เหมือนเป็นการขู่คู่ต่อสู้ไปในตัวด้วยนะครับหลังจากนั้นพระเอกก็ตกลงเซ็นสัญญาเป็นเด็กในค่ายมวยของจิม แต่จิมเนี่ยก็มีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับว่าพระเอกเนี่ยจะต้องขึ้นชกกับนักมวยที่เขาเลือกให้เท่านั้น เงินรางวัลพระเอกจะได้ไป 80%ส่วนจิมจะได้ไปที่ 20%ครับ ต่อมานางเอกเขาก็ได้มาขอบคุณพระเอกครับที่ช่วยพี่ชายของเขาเอาไว้ และทั้งคู่ก็ชวนไปกินข้าวกันข้างนอกครับ พอวันต่อมานะครับพระเอกที่มาซ้อมในค่ายมวยวันนี้เขาก็ซ้อมหนักมากแล้วครับ เอาค้อนปอนเนี่ยทุบยางรถยนต์แบบนี้เลย พระเอกเนี่ยเขาก็เหนื่อยจัดแหละครับ แต่ว่า LA Gym เนี่ยเขาก็สั่งให้ทุบต่อไปเรื่อยๆอีก 100 ครั้ง ผู้ชนะเท่านั้นที่จะยืนอยู่บนสังเวียนเป็นคนสุดท้ายได้ ห้ามหยุดปฏิบัติ พระเอกซ้อมลงนวมครับ ซ้อมวิ่ง ซ้อมปีนเชือกไต่เชือกนะครับ ซ้อมดึงข้อเอาขาตั้งฉากแล้วก็ทุบไปที่ท้องครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของหน้าท้องครับ ซ้อมชกกระสอบทราย ซ้อมป้องกันตัว ซ้อมออกอาวุธทุกอย่างสารพัดครับที่เขาได้เรียนรู้จากที่นี่ จนเขานั้นกลายเป็นนักมวยคนหนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับ มีอยู่วันหนึ่งครับในขณะที่พระเอกกับนางเอกเดินกลับบ้านด้วยกันอยู่นะครับไอ้ตำรวจคนเดิมครับมันก็บุกมาค้นตัวครับคือเอาง่ายๆว่ามันบุกมาป่วนนั่นแหละครับไม่รู้มันหมั่นไส้หรือว่าโกรธหรือว่าเกลียดอะไรพระเอกนักหนานะครับทั้งๆที่พระเอกเนี่ยไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมันเลย และพอมาซ้อมชกนะครับมันทำให้พระเอกเนี่ยโกรธจัดเลยครับมันทำให้พระเอกเนี่ยเผลอไปล็อกคอคู่ซ้อมครับและ LA Gym ก็ได้เห็นว่าพระเอกพร้อมที่จะขึ้นชกอีกครั้งหนึ่งแล้วในตอนนี้ครับและก่อนที่จะขึ้นชกนะครับ LA Gym ก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับพระเอกครับว่าเฮ้ยฟังฉันนะไอเนี่ยมันบ้าพลัง นายต้องรอให้มันต่อยจนหมดแรงก่อนแล้วค่อยสวนกลับโอเค และพอระฆังดังขึ้นในยกที่1นะครับทั้งคู่ก็จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับเหลี่ยมมวย MMA ของทั้งคู่เนี่ยทันกันนะครับพวกเขาเนี่ยแลกกันคนละหมัดนะครับแล้วก็กลายเป็นพระเอกครับที่ชกคู่ต่อสู้ไปติดกับกรงเลยครับก็จับคู่ต่อสู้เนี่ยทุ่มลงมากับพื้นเลยครับหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ตามซัดไปเรื่อยๆเลยครับล็อกแขนคู่ต่อสู้แล้วก็ชกไปที่หน้าครับแถมเขายังจับคู่ต่อสู้นะครับล็อกแขนแล้วก็บิดจนเขาเนี่ยชนะไปเลยครับและในที่สุดครับนี่ก็คือชัยชนะไฟท์ที่ 2 ของพระเอก ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้พระเอกเนี่ยเขาเก่งแล้วก็พัฒนาขึ้นเร็วมากๆ สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ภายในไม่ถึง 1 ยกด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำตามที่ LA Gym บอกนะครับแต่เขาก็สามารถชนะได้อย่างง่ายดายเลยครับพอลงมาหลังเวทีนะครับพี่เคราเนี่ยก็ได้มาดักรอ LA Gym เลยครับซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็รู้จักกันมาก่อนนั่นแหละครับเขาเนี่ยก็บอกว่านักมวยของนายเนี่ยเก่งนะลองมาชกกับนักมวยของฉันไหมที่เก่งที่สุดอะตอนแรก LA Gym ก็บอกว่านักมวยของเขาเนี่ยยังไม่พร้อมครับแต่ว่าพี่เคราเนี่ยก็ได้ขู่ไปว่าถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นชกเนี่ยนายรู้ใช่ไหมว่าจะต้องเจอกับอะไรอะซึ่งมันก็ขู่ฆ่านั่นเองครับต่อมาในขณะที่พระเอกกำลังจะไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจครับพระเอกเขาก็ได้ไปช่วยซ่อมรถของพี่ตำรวจคนนี้แหละครับที่รถของเขาเนี่ยเก่ามากๆกว่า 20 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีตังค์เปลี่ยนสักทีพี่ล้นที่เป็นตำรวจคนนี้เขาก็พอใจมากครับบอกว่าพระเอกแกไม่ต้องรายงานตัวแล้วนะกลับบ้านไปได้เลย และเขาก็ขับรถออกไปตกปลาเลยครับพอพระเอกกลับมาซ้อมที่โรงยิมนะครับเขาก็ฝึกอย่างหนักเหมือนเดิมครับพระเอกเนี่ยซ้อมเตะแล้วก็วิดพื้นครับเตะวิดพื้นเตะวิดพื้นอยู่อย่างนั้นแหละครับพอพระเอกเขาเหนื่อยเขาก็หยุดพักครับแต่ว่า LA Gym เนี่ยมันไม่ยอมครับมันเอาไม้ฟาดเลยครับพระเอกเนี่ยก็จับไม้แล้วก็ยืนขู่ตรงหน้าเลย LA Gym เนี่ยมันก็บอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากเห็นจากนายนายมันมีปีศาจอยู่ในตัวปลดปล่อยมันออกมา เพราะว่านายยังไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดไงนายจึงยอมแพ้ไม่ได้ แล้วพระเอกก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับแล้วพอไฟที่ 3 มาถึงนะครับก่อนระหว่างขึ้นชกนะครับ LA Gym เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนขวดน้ำของพระเอกเลยครับพอในยกที่ 1กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับพระเอกเนี่ยเขาก็ได้กินน้ำที่ LA Gym ได้ทำการสลับด้วยเลยครับและคู่ชกของพระเอกเนี่ยมันก็ตัวใหญ่มากครับพอระฆังดังขึ้นในยกที่ 1 เท่านั้นเลยครับพระเอกเนี่ยก็เดินบุกอัดเลยครับไล่ซัดหน้าตัดลำตัวตัดบนตัดล่างครับแล้วเขาก็จับคู่ชกเนี่ยทุ่มลงกับพื้นครับแล้วก็ซัดไปเรื่อยๆครับพระเอกที่พยายามจะล็อกขาบิดขาครับแต่ว่ามันเนี่ยก็แก้ไขออกมาได้พอพระเอกยืนขึ้นเท่านั้นเลยครับสายตาของเขาเนี่ยเขาพร่ามัวครับเพราะว่าถูกวางยาจาก LA Gym นั่นเองครับหลังจากนั้นพระเอกเขาก็โดนบุกอัดยำใส่อย่างเดียวจนไปติดกับลูกกรงเลยครับแต่ก็โชคดีครับที่ระฆังนั้นมันดังหมดยกซะก่อนพอในช่วงพักยกนะครับ LA Gym ก็ได้มาถามกับพระเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยและเขาก็สั่งให้คนเอาน้ำล้างตานะครับพอล้างตาเสร็จ LA Gym ก็บอกว่ารอให้มันฮุกก่อนแล้วค่อยจัดการมันจำได้ไหมที่ฉันสอนน่ะผู้ชนะไม่เคยยอมทำอะไรไม่เคยยอมแพ้ไปจัดการมันซะและพระเอกเนี่ยเขาก็ต้องลุกขึ้นสู้ทั้งๆที่เขาเนี่ยก็มองไม่ค่อยที่จะเห็นแหละครับพระเอกเนี่ยโดนบุกอัดบุกยำฝ่ายเดียวครับจนเขาเนี่ยติดกับลูกกรงเลย LA Gym กำลังจะโยนผ้าขาวยอมแพ้ครับแต่ว่าเพื่อนพระเอกเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ในขณะที่ทั้งคู่นั้นเถียงกันอยู่ครับพระเอกเนี่ยเขาก็หาจังหวะล็อกคอคู่ต่อสู้จนได้ครับและในที่สุดครับคู่ชกเนี่ยก็ล้มลงทั้งยืนและพระเอกก็สามารถชนะในไฟท์ที่ 3 ไปได้คนดูเนี่ยปรบมือกันเต็มเลยครับและนี่ก็คือชัยชนะครั้งที่ 3 ของพระเอกครับพอลงมาจากเวทีนะครับพวกเขาก็จ้างให้หมอมาตรวจอาการพระเอกครับและสุดท้ายก็พบว่าพระเอกเนี่ยถูกวางยาครับทางด้านของ LA Gym ที่เป็นคนวางยาเองแท้ๆนะครับเขากลับโบยความผิดนี้ให้กับนักชกคู่แข่งเลยครับและพอกลับมาที่โรงยิมครับในขณะที่ LA Gym ออกมาเดินเล่นข้างนอกเขาก็ถูกสั่งเก็บเลยครับและสาเหตุที่ LA Gym วางยาพระเอกนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้พระเอกชนะครับในขณะที่พระเอกกำลังจะขับรถกลับบ้านครับไอ้ตำรวจคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยแหละครับมันก็มาดักกระทืบพระเอกอีกแล้วครับมันจะบอกกับพวกพระเอกไปนะครับบอกว่าแกเนี่ยทำฉันเสียเงินไป 200,000 เหรียญนะฉันเดิมพันฝั่งไอ้เจ้ายักษ์ไปและ LA Gym โค้ชของแกทำฉันเสียแผนหมดฉันก็เลยต้องเก็บมันตอนนี้พวกแกเป็นหนี้ฉันอยู่ 200,000 เหรียญและไฟต์ต่อไปแกต้องขึ้นชกและแกต้องแพ้ในยกที่ 2 และพระเอกก็ตกลงที่จะขึ้นชกครับหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเขาก็เอาเรื่องนี้ไปพูดกับนายตำรวจที่คุมตัวเขาอยู่ครับเขาก็เอาเรื่องฆาตกรตัวจริงไปบอกกับตำรวจเนี่ยแหละครับว่าตำรวจคนนั้นมันเป็นคนฆ่าแล้วหลักฐานก็คือปลอกกระสุนนะครับหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาเจ้าหนี้อีกรอบนึงครับพระเอกเนี่ยไปบอกความจริงว่าไอ้ตำรวจคนนั้นน่ะมันกำลังสืบค้นเรื่องที่เจ้าหนี้ค้ายาอยู่ครับแถมไอ้ตำรวจคนนั้นนะครับมันยังจะใส่ร้ายเจ้าหนี้ว่าเป็นคนฆ่า LA Gym อีกต่างหากครับเจ้าหนี้เนี่ยก็เลยตกลงที่จะช่วยพระเอกในการจับตัวไอ้ตำรวจคนนั้นแถมพระเอกเนี่ยยังขอร้องให้เจ้าหนี้ช่วยเดิมพันฝั่งตัวเขานะ 300,000 เหรียญด้วยและเขาสัญญาว่าเขาจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยได้เงินจนได้ครับและในที่สุดครับวันขึ้นชกก็มาถึงพอการชกเริ่มต้นขึ้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มบุกอัดใส่กันเลยครับพระเอกเนี่ยทำได้ดีกว่าครับเขาอยู่ข้างบนเลยก็จ้วงไปได้ 3-4 หมัดแต่ว่าก็ถูกพลิกตัวกลับมาจนได้ครับหลังจากนั้นพระเอกก็โดนคู่ต่อสู้ล็อกแขนครับแล้วก็ชกไปที่ท้องครับ3หมัด4หมัดด้วยทั้งคู่เนี่ยก็ใช้แรงชิงจังหวะกันอยู่สักพักครับพระเอกเนี่ยพยายามที่จะแก้ครับแต่ว่าเขาก็แก้ไม่ได้ครับและสุดท้ายนะครับระฆังมันก็ดังหมดยกไปในยกที่1พอในยกที่2เริ่มต้นขึ้นนะครับพระเอกเนี่ยก็เสียเปรียบอยู่ดีนั่นแหละครับเขาโดนคู่ต่อสู้บุกอัดบุกใส่อย่างเดียวเลยครับจนหลังเนี่ยเขาไปติดกับลูกกรงเลยและพอระฆังหมดยกในยกที่2ครับพระเอกไม่ได้ต่อยคู่ต่อสู้สักหมัดเลยครับพอในยกที่3เริ่มต้นขึ้นนะครับคะแนนของพระเอกในตอนนี้เขาเสียเปรียบ มากๆครับเขาจึงจำเป็นต้องเข้าแลกในยกนี้แล้วครับทั้งคู่เนี่ยก็ยืนแลกหมัดกันไปเรื่อยๆครับแลกไปแลกมาครับกลายเป็นพระเอกครับที่ล้มลงไปและก็เสียเปรียบครับถูกล็อกแขนและก็โดนตีเข่าไปที่หลังด้วยครับแต่ว่าพระเอกก็หาเหลี่ยมพลิกตัวเองขึ้นมาจนได้ครับแล้วก็จ้วงไปได้ 3-4 หมัดครับและเขาก็ลุกขึ้นนะครับแล้วก็เตะซัดไปที่คู่แข่งเลยครับหลังจากนั้นมันก็เป็นนาทีของพระเอกแล้วครับเขาเนี่ยบ้าเลือดแล้วนะครับชกจนคู่ต่อสู้เนี่ยไปติดกับกรงเลยครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกอัดไปเต็มตำราเลยครับและในที่สุดครับพระเอกเนี่ยเขาก็ซัดด้วยหมัดขวาเข้าไปที่ปลายคางของคู่ต่อสู้ครับตอนนี้คู่ต่อสู้ไม่มีสติแล้วนะครับและพระเอกเขาก็ซัดไปเรื่อยๆครับแต่ว่าระฆังเนี่ยมันดังหมดยกซะก่อนครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยยังไม่น็อกและมีโอกาสแก้ตัวพอในยกที่4เริ่มต้นขึ้นนะครับแน่นอนว่าคู่ต่อสู้ตอนนี้มันยืนก็แทบจะไม่อยู่เลยครับพอระฆังดังขึ้นนะครับพระเอกเนี่ยมันก็ใส่อย่างเดียวเลยครับแล้วก็จับคู่ต่อสู้เนี่ยยกขึ้นเลยครับแล้วก็ทุ่มลงมากับพื้นและในที่สุดครับพระเอกเขาก็ใช้ท่าไม้ตายล็อกหน้าคู่ต่อสู้จนคู่ต่อสู้นั้นตบไหล่ยอมแพ้ไปในที่สุดครับพอพระเอกเดินลงมาจากเวทีนะครับไอ้ตำรวจที่เคยกลั่นแกล้งพระเอกมาตลอดมันก็เตรียมที่จะเก็บพระเอกครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยวางแผนเอาไว้หมดแล้วพี่ล้นที่เป็นตำรวจอีกคนหนึ่งก็มาช่วยจับเอาไว้ได้ครับพอเช้าวันต่อมาครับเจ้าหนี้เนี่ยก็ได้เอาเงินก้อนหนึ่งที่เป็นเงินเดิมพันมาให้เพื่อนของพระเอกที่พระเอกนั้นเคยขอร้องเอาไว้ครับส่วนทางด้านของตำรวจที่ช่วยพระเอกเอาไว้ตอนนี้พระเอกก็ได้ซื้อรถใหม่ให้กับเขาแล้วนะครับและพระเอกเขาก็ได้หอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อไปขึ้นรถทัวร์กับนางเอกและพวกเขาทั้งคู่ก็ไปจากเมืองนี้และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันครับและเรื่องราวก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่านักสู้สังเวียนเดือดก็เป็นหนังแนวชกมวย MMA การต่อสู้นะครับไม่ยอมแพ้ของคนคนหนึ่งที่เขาจะพยายามปรับตัวให้เป็นคนดีตลอดครับแต่ว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างมันรุมเร้าให้เขาต้องทำแบบนี้และด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ครับมันทำให้เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคที่เข้ามาขวางกั้นในชีวิตของเขาได้หมดสิ้นเลยครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ของท่านมีค่าอย่าลืมกดให้พวกเรา 3M Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขนะครับกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ